อาจารย์ลีบอกหมอเอาไหมที่กองขยะจะให้สร้างตึกสงฆ์ สำหรับเป็นห้องพักสงฆ์อาพาธ เราก็ตอบเลยไม่ต้องคิดเลยบอกว่าเอาครับ เอาครับกลับมาเดินมาก็พอจะเดินกลับบ้าน ก็ก็กำลังงงๆอยู่ว่า ตังก็ไม่มีแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างตึกนะครับ นะนะครับก็เอาเอาความนี้มาปรึกษากับทาง คณะกรรมการที่ปรึกษาโรงพยาบาลนะครับ ก็ไปได้แบบตึกสองชั้นนะครับตึกสองชั้นทางคณะกรรมการ ที่ปรึกษาโรงพยาบาลก็โอเคนะครับ ก็ออกแบบแถมขยายตึกจากตึกสองชั้นให้เป็นสามชั้นด้วย แต่มีความมหัศจรรย์นะครับมีความมหัศจรรย์ก็คือ ในวงเงินค่าก่อสร้างที่กระทรวงเขาออกแบบไว้ตั้งประมาณราคาไว้เจ็ดล้านบาทในการสร้างตึกสองชั้นตึกคนไข้พิเศษสองชั้น พอคณะกรรมการ มาขยายเป็นตึกสามชั้นคณะกรรมการที่ปรึกษาโรงพยาบาลสามารถสร้างได้แค่ห้าล้านห้าบาทห้าล้านห้าแสนประมาณนะครับราคาจำไม่ค่อยได้ นะครับ นี่คือความมหัศจรรย์แล้วก็ คณะกรรมการที่ปรึกษาบอกหมอเอาเลยนะเดี๋ยวเงินช่วยกันหานะครับ ความมหัศจรรย์ก็คือวันที่วางศิลาฤกษ์นะครับ คณะกรรมการแต่ละสาย นะครับก็ออกไป หาเงินบริจาคมาวันนั้นวันวางศิลาฤกษ์ได้เงินพอ วันเดียวได้เงินพอสร้างตึกเลยนะครับ แล้วก็เหลือ เหลือในการก็เลยออกแบบทางเชื่อมระหว่างตึก พระราพิทักษ์ กับตึกสงฆ์นะครับกับตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ก็จะออกแบบให้เป็น เป็นแบบทางเชื่อมที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับไม่ชอบลักษณะที่มันทื่อๆแข็งๆนะครับ แต่ตรงทางเชื่อมก็มีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าสถานที่ของ โรงพยาบาลห้วยพลูมันน้อยตรงทางเข็น คนไข้ขึ้นชั้นสองเนี่ยจะชันมากนะครับ เคยคิดหลายครั้งว่าจะไปให้ทาง วิทยาลัย การอาชีพที่โรงพยาบาลหลวงพ่อที่หลวงพ่อเปิ่นไม่ใช่การอาชีพหลวงพ่อเปิ่นออกแบบ ไอตัวอะไรนะเขาเรียกว่าตัว สะพานเลื่อนให้นะครับแต่ก็ยังไม่มีตังค์ นะครับในที่สุดก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เวลาก็จะคนไข้เวลาจะเข็นคนไข้ขึ้นชั้นสองก็จะเสียวๆหน่อย นะครับเสียวทั้งคนเข็นแล้วก็เสียวทั้งคนไข้ นะครับ เพราะว่ามันชัน ชันมาก เราก็ได้ตึกสงฆ์อาพาธมาอีกหลังหนึ่งนะครับตึกสงฆ์อาพาธ หลังจากนั้นนะครับ จำได้ว่า คณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการที่ปรึกษาโรงพยาบาลนะครับ หลังจากที่เราสร้างตึกสงฆ์อาพาธเนี่ยก็หยุดการดำเนินการ ก่อสร้างชั่วคราวนะครับในช่วงนั้น ก็ยังมีเงินบริจาคเหลืออยู่ประมาณสองล้านบาทนะครับเราก็มีการประชุมประชาคม เราก็มีการประชุมประชาคมที่ตึกมิตรสัมมนาเนี่ยนะครับบอกว่าเอ๊ะโรงพยาบาลในตำบลห้วยพลูเนี่ยเราจะพัฒนาโรงพยาบาลห้วยพลูไปในประเด็นใด ขอโทษครับเราจะพัฒนาตำบลห้วยพลูของเราเนี่ยไปในประเด็นใดบ้างนะครับ ประเด็นที่ประชาคมบอกว่าก็คือหนึ่ง ตำบลห้วยพลูเนี่ยไม่มีศาลาประชาคมหรือศาลากินเลี้ยงนะครับ อยากจะได้สักหลังหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ อยากจะมีเรื่องของการ แก้ไขปัญหายาติดเด็กติดยาเสพติดในสมัยนั้นนะครับโอเค แล้วประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของ ประเด็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการศึกษา การเรียนการสอนให้เด็กของเราเนี่ยมีความรู้ที่จะไม่ต้องไปเรียนไกลๆนะครับ แล้วก็ยกประเด็นที่หนึ่งมาก็คือศาลาประชาคมนะครับ ศาลาประชาคมเราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยโรงพยาบาลก็ได้รับความเมตตาจากชาวบ้านมาตลอดนะครับ เงินบริจาคของ ที่ยังเหลืออยู่จากการสร้างตึกสงสองล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวจะตั้งต้นให้เป็นทุนให้กับทางการก่อสร้างศาลาประชาคม ก็เลยขออนุมัติคณะกรรมการและชาวบ้านไป ตั้งต้นเป็นทุนให้ สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาท นะครับแล้วก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการมาขึ้นมาจัดทำ แล้วก็ก่อสร้างแล้วก็หาเงินบริจาคศาลาประชาคมนี้ตอนแรกก็ถกกันนะครับว่าจะสร้างสร้างในที่สาธารณะฝั่งหมู่สามห้วยพลูหรือไม่ เราก็บอกเอ๊ะถ้าไปสร้างตรงนั้นนะครับในที่ประชุมบอกถ้าไปสร้างตรงนั้นเนี่ย มันก็จะใช้ได้แต่เฉพาะงานกินเลี้ยงอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์ ก็หันไปหันมาหันมาเห็นโรงโรงเรียนวัดห้วยพลู ไม่มี ไม่มีโรงยิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างศาลาอเนกประสงค์ของเราให้เป็นศาลาอเนกประสงค์จริงๆนะครับศาลาประชาคม เพราะฉะนั้นเราก็จะยกให้โรงเรียนเป็นคนดูแลนะครับ ก็เลยมาหันมาสร้างที่โรงพยาบาลที่โรงเรียนวัดห้วยพลู ค่าก่อสร้างตอนนั้นประมาณร่วมสี่ล้านบาทนะครับทางคณะกรรมการ ก็เป็นคณะกรรมการชุดเดียวกับคณะกรรมการที่ปรึกษาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของ ชาวตำบลห้วยพลูนะครับ หลังจากนั้นอีกไม่นานอีกไม่นานนะครับ จำได้ว่า เฮียธงนะครับเฮียธง เอ่อ เฮียสังเฮียฮุยแล้วก็ คุณเกียงศักดิ์ก็มา นั่งคุยเป็นการส่วนตัวบอกหมอ ที่ป้าตาลเนี่ยนะเป็นที่แปลงสุดท้ายของ ที่โรงพยาบาลห้วยพลูจะขยายได้นะ ถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้นะ เดี๋ยวมันขึ้นราคาเราซื้อไม่ได้ นะครับ เราก็ตอบตกลงตอนนั้นโรงพยาบาลมีเงินพอสมควร นะครับมีเงินซึ่งเขาเรียกว่าเงิน บำรุงโรงพยาบาลพอสมควรเราก็บอกว่าโอเคนะครับที่แปลงนี้จะขออนุญาต ไม่รบกวนเงินจากชาวบ้านจะใช้เงินโรงพยาบาลสร้างซื้อเองนะครับ ก็ทำเรื่องขออนุมัติ กระทรวงไป นะครับที่ของป้าตาล นะครับ เนื้อที่ประมาณ สี่ไร่เศษๆ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไปคุยกับป้าตาลเมื่อยี่สิบปีก่อนร่วมสามสิบปีก่อนไปกับป้าสินไปกับป้านอม ตอนนั้นสมัยนั้นจะบอกบอกขายเจ็ดล้านเจ็ดล้านบาท สมัยเมื่อสามสิบปีก่อนเจ็ดล้านบาทนี่มองไม่เห็นทางเลยว่าจะซื้อได้อย่างไรนะครับ แต่เราก็ไม่ ไม่ได้ท้อเราก็คุยกับแกไปเรื่อยๆจนครั้งสุดท้ายนะครับตั้งคณะกรรมการไปคุยนะครับเชิญมาคุยนะครับ ก็ตกลงขายที่หกล้านบาท นี่คือความโชคดีนะครับ แต่จะเอาคิดเงินโรงพยาบาลแค่ห้าล้านห้า นะครับโดยจะบริจาคให้โรงพยาบาลเนี่ย ห้าแสนนะครับก็คือในยอดที่เกินจากห้า ห้าล้านห้าเนี่ยจะต้องออกใบ อนุโมทนาบัตรให้กับทางป้าตาลและลูกๆเนี่ย ห้าแสนบาทนะครับคณะกรรมการก็โอเคเลยนะครับตกลงที่แปลงนี้เราซื้อ ในวงเงินห้าล้านห้านะครับใช้เงินมัดจำไป ใช้เงินบริจาคมัดจำไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าแสนบาท ห้าแสนบาท แล้วก็ขอทำเรื่องขออนุมัติกระทรวงนะครับ ปรากฏว่าราคา ที่เราซื้อเนี่ยมันเกินราคากลาง มันเกินราคากลางของที่ดิน กระทรวง ทำเรื่องคือขออนุมัติกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังบอกว่าให้เป็นอำนาจของกระทรวง พอจะกลับถึงกระทรวงก็ตอบกลับมาบอกให้เป็นอำนาจของจังหวัด ไอ้คำว่าอำนาจของจังหวัดเนี่ยไม่รู้หมายถึงอะไรนะครับ พอตอบมาถึงศาลากลางจังหวัดสมัยนั้นท่านมานิต ศิลปอาชาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็ตอบบอกว่าให้เป็นอำนาจพิจารณาของโรงพยาบาล เอาละ จะให้เราติดคุกคนเดียวในการซื้อที่ดินเกินราคากลาง ปรากฏว่าเดือนสุดท้ายนะครับเดือนสุดท้ายคือเดือนธันวามัน มันจะหมดนะครับ จะหมด เออมันใกล้จะหมด สัญญาที่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินเขานะครับ พอมาจำได้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินเขาประมาณ เดือนต้นเดือนกุมภา นะครับ ก็มี กรรมการหลายท่านนะครับมาคุยที่คลินิก สี่ท่านนะครับก็มี คุณเกรียงศักดิ์คนหนึ่งนะครับมี เฮียฮุยคนหนึ่งนะครับมีเฮียสังคนหนึ่ง แล้วก็มี